Bright. The brightest.
Sky.
Dark. Light.
แค่หลังได้เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วใช้ได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะทำเพลงคนหลงทางให้เลยครับ
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
ครับ
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงวงกลมให้เลยครับผมโอเค
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วเข้า
ครับ
เพ
เลย
เฮ้ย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 นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งนะ
มายุ่งได้ไง ก็นี่มันรถของผม
อ๋อโผล่หัวมาสักที ออกมาก็ดีแล้ว รีบขยับรถสิยะ เนี่ยมันที่จอดรถของฉัน
เดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ผมจอดที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ตลกแล้ว นี่มันที่จอดรถของฉัน ฉันจองไว้แล้ว เมื่อคืนฉันก็จอดตรงนี้
จริงด้วย อย่ามาพูดมั่วนะถ้าเป็นที่จอดรถของเธอจริงอะเมื่อคืนอะฉันก็ไม่เห็นสิ
ผมจอดที่นี่มาหลายเดือนแล้ว ผมแค่มาอยู่ที่นี่2-3 วัน
เข้าใจไหม
ที่ต่างจังหวัดพวกคุณต่างหากไม่เข้าใจ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ
ไม่ได้จอด2-3 วัน ก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดของฉันเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดมาหมาแบบนี้วะ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ เข้าใจไหม บ้านคุณอยู่ที่ไหน ก็ไปจอดที่นั่นสิวะ
พี่ขึ้นมากับพี่อะ
ฟองเดียวไม่พอใช่ไหม อย่างนี้จัดทั้งแผงเลย
ดีพี่
เห็น ทำไมมีนั้นเราด้วย โอ้ยแล้วแค่นี้คุยกันไม่รู้เรื่อง ห้ามไป ไม่ต้องไป อะไรทำไมนะทำไมมีนั้นเราด้วย โอ้ยผิดนั้น พี่แบงค์ทำอะไร แบงค์ พี่แบงค์
รายการเส้นทางบัน จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครรังตั้งใจกันต่อนะครับ
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อัตตานุ
อ่านชุดวันที่วันตะปังพื้นที่ไม่เพลงเสียแต่วันนี้นะครับ
จะไม่เดือดร้อน
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมความงดงามของพระไดบุสึหรือว่าหลวงพ่อโตแห่งวัดพระธาตุดอยพระฌานที่อำเภอแม่
ไว้พระธาตุดอยพระชมนะครับ
เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับโดดเด่นอยู่บนยอดเขาสูงราวกับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสถานที่แห่งนี้นะคะนอกจากจะได้ขอพรแล้วยังได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกยามเช้าด้วยลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กินเหล้า พระราช
พูดกันว่าฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั้น ความจริงเป็นฝีมือมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราให้สภาพธรรมชาติกลับคืนมาเหมือนเดิม มีแม่น้ำลำธารมีน้ำจืด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต่อชีวิตมนุษย์ และการพัฒนาประเทศชาติ พวกเราต้องเข้าใจและช่วยกันรักษาป่า เพื่อที่เราจะได้มีอนาคตและความหวังร่วมกัน พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง